اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وإليك النشور.
فرحة الدنيا بلقاء الأحباب تزيد، والقلوب تذوب كأن الليلة عيد.
สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการมุสลิมไทม์นะครับยามเช้าแบบนี้ตั้งแต่เวลา ห้านาฬิกาถึง ห้านาฬิกาสามสิบนาทีทางททบห้าครับ ท่านผู้ชมครับเมื่อเราพบกันย่อมมีเรื่องของความห่วงใยย่อมมีเรื่องราวของศาสนาที่เราจะเรียนรู้ร่วมกันนะครับมาฝากกับท่านผู้ชมอยู่เป็นประจำและในช่วงนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับไปช่วยเหลือผู้ที่เดือดร้อนและวันนี้ครับเราไปกันที่ชุมชนหัวป่า ที่ซอยอนุชสามสิบเก้าครับ ช่วงห่วงใยด้วยใจรักด้วยความห่วงใยจากรายการมุสลิมไทม์ ผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสนร่วมกับกองทุนสกาดและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทยวันนี้เรามากันที่โรงเรียนอัลฮูดาชุมชนหัวป่าซอยอ่อนนุชสามสิบเก้า โดยได้รับคำแนะนำจากท่านประธานชุมชนในการเข้าช่วยเหลือผู้เดือดร้อน โดยทีมงานของเราได้เข้าเยี่ยมเยียนบ้านคุณสาลี่เอี่ยมสมบัติอายุ หกสิบสี่ ปี เธอมีบุตรสองคนซึ่งเธออาศัยอยู่กับน้องสาวคุณมารีนาซึ่งบุตรชายของเธอนั้นมีครอบครัวไปแล้วหนึ่งคนส่วนบุตรคนโตมีอาการทางประสาทต้องกินยาและรักษาตัวอยู่เป็นประจำอย่างต่อเนื่อง
นางสาวมารีนาเอี่ยมสมบัติค่ะ เป็นน้องสาวนะ
พี่สาวชื่ออะไรครับ
สาลีเอี่ยมสมบัติค่ะ
เพราะว่าทำไมก็ถึงมาไม่ได้ล่ะครับ
กล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะ
คุณสาลี่ตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบสี่
หกสิบสี่ใช่ไหมครับมีลูกทั้งหมดกี่คนครับ
ค่ะ สองคนค่ะ
แล้วคุณสาลี่ปัจจุบันก็ไม่ได้ทำงานแล้ว
ไม่ได้ทำค่ะ
อดีตก็เคยทำงานอะไรครับ
สมัยก่อนนี่ก่อสร้าง
แล้วสามียังอยู่ไหมครับ
เสียแล้วค่ะ หลายปีแล้วค่ะ
ลูกเขาทั้งสองคนเนี่ยตอนนี้มีครอบครัวไปหมดแล้วยัง
มีคนหนึ่งอีกคนหนึ่งไม่ค่อยดีเกี่ยวกับประสาท พี่ชายเขาเกี่ยวกับประสาท
อ๋อ คุณสาลี่เองเธอเคยทำงานก่อสร้าง สามีของเธอเสียชีวิตไปเป็นเวลาหลายปีแล้ว ปัจจุบันเธอมีอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรง เบาหวาน ไทรอยด์ และมีอาการข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้าง คุณหมอเคยแนะนำให้เธอผ่าตัด แต่เธอเกรงว่าจะมีปัญหาอย่างต่อเนื่อง และใครเลี้ยงดูเขาล่ะครับทุกวัน
ลูกลูกเขาส่งมาให้เราคนดูแล ลูกหลานให้กิน
ได้รายได้จากไหนมา
เขาได้ สูงอายุ กับพิการ
ก็ยังละหมาดได้ไหมครับ
ได้ค่ะนั่ง
เพียงแต่จะเดินเหินไปไหนก็
ลำบาก
ลำบาก
เขาเป็นหัวเข่าสองข้างอ่ะ หมอก็ให้ไปผ่าเขากลัวเขาไม่ผ่า ค่ะ
แล้วตอนนี้อยู่อยู่กันกี่คนที่
แข็งแรง
เออถ้าแข็งแรงก็เดิน
ที่
เออใช่
แต่ที่หมอรับ
ฉันอยู่กับลูกชายแล้วก็มาอยู่เป็นเพื่อนน้องกลางวัน ก็น้องอยู่สองสามคน
อ๋อปกติอยู่กับครูเหรอ
ค่ะ
อ๋อแล้วมายังไงอ่ะ
ก็ค่อยๆมาใช
ถัดถัดมาอัลลอฮ์
่ มาแค่นี้แหละ ไม่เคยไปไหนมาแค่แค่นี้แหละ
นะ แล้วมีใครมีมีเด็กไหมที่นี่ มีหลานไหม
นี่นี่ไม่มีเด็ก
ที่ ที่นี่ไม่มีมีหลาน
หลานอยู่บ้านนู้น
หลานอยู่บ้านโน้น
อ๋อหลานอยู่บ้าน
สองคน
ก็เบื่อหน่อยนะ
ค่ะ
ปัจจุบันเธอไม่สามารถทำงานอะไรได้ ในทุกวันนี้รายได้ของเธอมาจากบัตรผู้สูงอายุและบัตรผู้พิการ และได้ลูกชายที่เป็นครูสอนศาสนาช่วยดูแล ทุกวันนี้เธอยังละหมาดได้โดยใช้วิธีการนั่งละหมาด แต่เธอไม่สามารถเดินทางไปไหนได้ นอกจากมีความจำเป็นและไปหาหมอเท่านั้น ทางรายการมุสลิมไทม์ร่วมกับกองทุนซะกาตและการกุศลของมูลนิธิเพื่อศูนย์กลางอิสลามแห่งประเทศไทย จึงได้มอบเงินทุนซะกาตและผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน พร้อมถุงยางชีพให้กับคุณสาลี่เพื่อเป็นกำลังใจต่อไป สนับสนุนรายการโดยผลิตภัณฑ์วุ้นเส้นตราต้นสน เหนียวนุ่มอร่อยนาน คิดพูดทำนำสู่ความสำเร็จกับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมนะ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า สำนักงานคณะกรรมการกลางอิสลามแห่งประเทศไทย ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า ประเทศไทยและราชอาณาจักรซาอุดิอาระเบียมีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นเป็นลำดับ ทำให้การแลกเปลี่ยนด้านต่างๆและการค้ามีมากขึ้น นักศึกษาปริญญาเอกวิทยาลัยอิสลามนานาชาติกรุงเทพมหาวิทยาลัยเกริก ได้จัดการสัมมนาวิชาการหัวข้อ Insight THE LINE Saudi Arabia Vision สองพันสามสิบ The Line โอกาสลงทุนของผู้ประกอบการไทยในซาอุดิอาระเบีย ซึ่งได้รับเกียรติจากท่านอาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร เป็นประธานในการเปิดการสัมมนา และมีผู้เข้าร่วมสัมมนาเป็นจำนวนมาก ติดตามรายละเอียดได้ในช่วงแวดวงมุสลิม
ขอบคุณมหาวิทยาลัยเกริก แล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทั้งหลายที่มีวิสัยทัศน์กว้างไกลนะครับ ที่ได้จัดงาน เรื่องของ Vision สองพันสามสิบ ของประเทศซาอุดิอาระเบีย เพื่อให้ ความรู้ กับนักธุรกิจไทยที่จะไปทำธุรกิจในประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งกำลัง ขยาย ต่อไปในวันข้างหน้ามากครับ อันนี้ก็ถือว่า เป็นการเตรียมพร้อม แล้วก็จะเป็นประโยชน์ สำหรับ นักศึกษา นักธุรกิจของไทยที่จะไปทำซาอุดิอาระเบีย แล้วก็เป็นประโยชน์กับประเทศซาอุดิอาระเบียด้วย ในการที่จะขยายความเติบโตที่จะรับสินค้า ต่างๆจากประเทศไทยไปด้วยครับ ประเทศซาอุดิอาระเบียเขามี vision ใหม่ นะซึ่งเขาวางแผนว่าจะพัฒนาก้าวหน้า ตาม vision สองพันสามสิบ ของเขา ประกอบกับ ผู้นำ คือมกุฎ ราชกุมารแล้วก็เป็นดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนใหม่ของ ซาอุดิอาระเบีย คือเจ้าชายมูฮัมหมัดบินซัลมานเนี่ยเขาเป็นคนที่ หนุ่มไฟแรงมีวิสัยทัศน์ ก้าวไกล เพราะฉะนั้น โอกาสการเปลี่ยนแปลงในด้านเศรษฐกิจ ในด้านการศึกษาและในด้านอื่นของประเทศซาอุดีจะเปลี่ยนแปลงอย่างมาก คือเดิมทีเดียวซาอุดีรอแต่ ขายน้ำมันอย่างเดียว <laughs> แต่วันนี้ซาอุดีก็เห็นว่ามันไม่มีการเพียงพอ แล้วก็การเปลี่ยนแปลงของโลก น้ำมันก็อาจจะหมดลง แล้วก็ความสำคัญของน้ำมันก็จะลดลง เพราะมันมีการใช้ไฟฟ้า แทนน้ำมัน มากยิ่งขึ้น เพราะนั้นซาอุจึงเปลี่ยนแปลงว่าต่อไปนี้ ซาอุจะต้องอยู่ด้วยการค้า ที่แลกเปลี่ยนสินค้าทางด้านต่างๆ เขาก็พัฒนาเทคโนโลยีของเขาเพิ่มขึ้น ขณะเดียวกัน เขาก็ต้องการนักลงทุน จากต่างประเทศไปลงทุนให้เขา และขณะเดียวกัน ก็เป็นโอกาสของเราที่จะไปลงทุนในเขา หรือว่าเชิญชวนเขามาลงทุนร่วมกัน อันนี้เป็นเรื่องที่ดี เพราะเขามี รัฐบาลใหม่ที่มีวิสัยทัศน์ แล้วก็ประกอบกับฝ่ายเราเองประเทศไทยได้มีวิสัยทัศน์ในการที่จะเปิดโอกาส ให้ภาคเอกชนมาร่วมกัน ทำธุรกิจ เพื่อสร้างประเทศ มากยิ่งขึ้น เราไม่เอาเรื่องความมั่นคงอย่างเดียว เราเอาทั้งเรื่อง เศรษฐกิจ แล้วก็สิ่งแวดล้อม แล้วก็สังคม เข้ามาร่วมในการเปิดประเทศครั้งนี้ เราก็เห็นว่าท่านนายกรัฐมนตรีเองก็ได้ <laughs> มุ่งมั่น ที่จะสร้างเศรษฐกิจระบบใหม่ โดยภาคเอกชนร่วมมือกัน เพราะนั้นการที่ มหาวิทยาลัยเกริกและก็ผู้เกี่ยวข้อง ได้เปิดหลักสูตรใหม่ ในระดับปริญญาตรีปริญญาโทถึงปริญญาเอก <coughs> ขึ้นที่เกี่ยวข้องกับพัฒนาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็ยังมีการ ร่วมกับประเทศจีน ในเรื่องหลักสูตรการศึกษา เอานักศึกษาจีนมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในประเทศไทยซึ่งผมผม เห็นว่าเป็นเรื่องที่ดี ในอนาคตข้างหน้าเนี่ย โลกจะเปลี่ยนแปลงไป ความสำคัญของประเทศในตะวันออกกลางหรือประเทศจีน ประเทศในตะวันออกจะมีความสำคัญมากกว่าทางตะวันตก แล้วเพราะฉะนั้น ประเทศไทยต้องตื่นตัวในเรื่องนี้ ของจีนเนี่ย ที่ One Belt One Road ก็จะมาสร้างความสัมพันธ์กับวิสัยทัศน์ของซาอุดิอาระเบีย ที่ว่า The Line The Line เส้นทาง ของซาอุดีสองจุดสามศูนย์ซึ่งจะเป็นเรื่องที่ที่ลงทุน อย่างมหาศาล เพราะนั้นไทยควรจะได้ประโยชน์จากการลงทุนในไลน์ของซาอุดิอาระเบียนี่มา
การจัดงานสัมมนาครั้งนี้นะครับก็คือจัดโดยนักศึกษากลุ่ม ปริญญาเอก สาขาบริหารธุรกิจอิสลามของวิทยาลัยนานาชาติอิสลามกรุงเทพมหาวิทยาลัยเกริกนะครับ หัวข้อที่เราจัดสัมมนาขึ้นก็คือเรื่องของเจาะลึก Insight the Line Saudi Arabia Vision สองพันสามสิบ นะครับแล้วก็เป็นโอกาสการลงทุน ของนักลงทุนไทยในประเทศซาอุดิอาระเบียเนี่ยนะครับ เพื่อมีวัตถุประสงค์เพื่อให้นักลงทุนได้เห็นโอกาส ในการลงทุนในประเทศซาอุดิอาระเบีย และก็ต่อยอดธุรกิจที่ สามารถที่จะ เข้าใจเนื้อหาของ เมืองเมืองในอนาคตที่จะเกิดขึ้นในประเทศซาอุดิอาระเบีย ใน สิบ ปีข้างหน้า แล้วก็เตรียมความพร้อมในการจะไปลงทุน และก็ต่อยอดธุรกิจในประเทศซาอุดิอาระเบียครับสำหรับวันนี้ก็เป็นการสัมมนาทางวิชาการนะครับ ซึ่งจะมีรายละเอียดต่างๆนะครับ ในเรื่องของข้อที่จะเป็นประโยชน์กับทางฝ่ายทางประเทศไทย แล้วก็ข้อที่จะเป็นข้อห่วงกังวล หรือข้อที่เราจะต้องเตรียมการเพื่อจะแก้ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ ที่ที่เราจะไปลงทุนในประเทศซาอุดิอาระเบีย เพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเนี่ยมีรายละเอียดที่จะต้องค่อนข้างที่จะต้องเจาะลึก แล้วก็วันนี้เป็นเพียงการเริ่มต้นที่จะศึกษาปัญหาต่างๆ โครงการที่เรียกว่าเมกะโปรเจกต์ของประเทศซาอุดิอาระเบียเนี้ยต่อเนื่องไปนะครับ แล้วก็จุดเริ่มต้นต่างๆเนี่ยก็จะนำเราไปสู่อนาคตที่ทำให้เกิดประโยชน์ต่อธุรกิจต่างๆในประเทศไทยครับสำหรับโครงการ The Line นี่เป็นโครงการ เล็กๆ โครงการหนึ่งใน โครงการปฏิรูปประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งมี หลายๆเมืองแล้วก็เกิดขึ้นในหลายๆจุด แล้วก็เกิดขึ้นในทุกภาคส่วนของประเทศซาอุดิอาระเบียนะครับ โครงการ The Line เนี่ยเป็นลักษณะของ การสร้างเมืองใหม่ที่ใช้นวัตกรรมเป็นเมืองแห่งอนาคตนะครับ แล้วก็ทำให้การเดินทางทำให้ มีการความเป็นอยู่เนี่ยนะครับแตกต่างจาก ความเป็นอยู่เดิมของประเทศซาอุดิอาระเบีย นั่นเป็นการลงทุนส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับ แต่ว่าการลงทุนในประเทศซาอุดิอาระเบียยังมีโครงการอื่นๆในเมืองอื่นๆอีกมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องไปศึกษาในรายละเอียดนะครับ แล้วก็เป็นโอกาสในแต่ละธุรกิจสามารถจะไปต่อยอดธุรกิจได้ครับ
จากการสัมมนาในครั้งนี้ทำให้ได้รับข้อมูลในเรื่องของวิชาการและประสบการณ์ตรงจากผู้ลงทุนในประเทศซาอุดิอาระเบีย ซึ่งจะเป็นผลดีในการต่อยอดทำธุรกิจระหว่างประเทศไทยและซาอุดิอาระเบียต่อไปในอนาคต ท่านเคยประสบกับปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ขาดความมั่นใจในตนเอง ประหม่าทุกครั้งที่ขึ้นพูด ไม่กล้าแสดงออก และไม่สามารถขึ้นเป็นพิธีกรได้ เราสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ให้ท่านได้สำหรับบุคคลทั่วไป องค์กร สถาบันหรือมัสยิด กับสถาบันพัฒนาการพูดและบุคลิกภาพอมานะห์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด สี่ หก แปด หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง เก้า หก หนึ่ง ห้า อาจารย์ฮาซิมียังอยู่กับเรานะครับในเรื่องของการให้ความรู้เกี่ยวกับหลักการอิสลามเพื่อนำสู่การปฏิบัติและวันนี้ยังเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทุจริตที่อิสลามนั้นปฏิเสธอย่างแน่นอนครับในช่วงของวะลฮะดิษครับ
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับขอสรรเสริญต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่วันนี้ได้มีโอกาสมาพบกับพี่น้องอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ยังคงคุยกันอยู่ในเรื่องของการทุจริตในอิสลาม นะครับว่าอิสลามมีมุมมองอย่างไรนะครับในการแก้ปัญหาเรื่องการทุจริต นะครับอิสลามมองเรื่องใดบ้างนะครับว่าเป็นเรื่องทุจริต นะครับพี่น้องครับในอิสลามของเรานี้นะครับ มีคำสอนนะครับที่พูดในเรื่องทุจริตนี่ นะครับค่อนข้างกว้างนะครับและก็ในในทุกๆเรื่อง นะครับจนมีคำพูดคำพูดหนึ่งหรือคำสอนคำสอนหนึ่งของท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยที่บอกว่าลายุมินุอะฮัดุกุมฮัตตายุฮิบบุลิอะคีฮิมายุฮิบบุลินัฟซิ นะครับนบีบอกว่า คนคนหนึ่งจากพวกท่านเนี่ยจะยังไม่ถือว่าเขาเป็นคนที่มีศรัทธาอย่างสมบูรณ์ จนกว่าเขาจะ รักที่จะให้พี่น้องของเขานั้นได้เหมือนกับสิ่งที่เขารัก นะครับก็คืออะไรอยากจะให้ตัวเองได้อย่างไรเนี่ยเราจะต้องอยากจะให้ พี่น้องของเราคนที่อยู่ร่วมในสังคมของเราเนี่ยได้สิ่งนั้นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราลองถามตัวเองดูสิครับว่าวันนี้ถ้าเราออกไปซื้อของเราอยากจะได้ของที่ มันมีตำหนิมาไหม อ่าถ้าเราบอกว่าเรายังไม่อยากได้หรอกของที่มันมีมันมีตำหนิของที่ไม่ตรงตามสเปคของที่คุณภาพต่ำๆเราไม่อยากได้เช่นกันถ้าหากว่าเราเป็นคนขายของเราก็จะมุสลิมก็จะไม่ขายของที่มันมีตำหนิของที่มันมันต่ำกว่ามาตรฐานคุณภาพไม่ดีให้กับอะไรให้กับคนอื่นให้กับพี่น้องคนอื่นนะเวลาเราจะเลือกสินค้ามาขายเราก็ต้องเลือกสินค้าที่มันเนี่ยมีคุณภาพที่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นของใช้ของอุปโภคบริโภคก็ดีนะครับแล้วก็ แล้วก็อีกหลายๆอย่างนะครับที่เราเห็นกันส่วนใหญ่เลยก็คืออย่างเช่นเรื่องการไปซื้อรถนะใครเป็นพี่น้องมุสลิมก็มีหลายคนเปิดเต็นท์รถมือสองอยู่นะครับเวลาโฆษณารถเนี่ยนะส่วนใหญ่ก็จะบอกว่าอะไรโอ้ยเดิมหน้าเดิมหลังไม่มีอะไรทั้งๆที่อะไรบางทีมันก็เป็นเรื่องที่เราเอารถไปซ่อมมาแล้วก็มีนะครับเราเอาไปตกแต่งไปทำการปกปิดข้อบกพร่องบางอย่างมาเรียบร้อยแล้วแต่นะข้อบกพร่องถามว่ายังอยู่ไหมยังอยู่นะครับแล้วเราก็เอามาขายพี่น้องของเราอย่างนี้มุสลิมถือว่าทำไม่ได้ นะครับเป็นเรื่องที่มุสลิมไม่สามารถจะ ทำได้เพราะว่านี่คือการฉ้อโกงอันหนึ่งนะครับและก็เป็นการที่อะไรถามว่าถ้าคนอื่นเอารถอย่างนี้รถที่มีตำหนิอย่างนี้มาขายเราบ้าง เราจะชอบไหมเราจะเอาไหมถ้าเราไม่เอาเราก็เอารถคันนี้ไปขายกับคนอื่นไม่ได้เช่นกัน นะครับนี่คืออะไรนี่คือสิ่งที่อิสลามวางเอาไว้นะครับแล้วก็ใน ในทุกๆเรื่องทุกๆมุมมองนะครับไม่ว่าจะอยู่ในวงการไหนก็ดีนะครับอุลามะนะครับบรรดานักวิชาการมุสลิมเนี่ยเขาตั้งคำถามง่ายๆเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับสังคมหากว่า คนที่ มีหน้าที่ดูแลสังคมเนี่ยเป็นคนที่ขี้โกงคนที่ไม่ซื่อตรง นะครับคนเป็นหมอก็ให้ยาชนิดที่ว่าอะไรแล้วแต่บริษัทยาจะเอามาให้ นะตกลงกับบริษัทยาก็ช่วยช่วยระบายยาไปนะเป็นโรคอย่างหนึ่งเอาไม่ตรงกับยาเราก็ปล่อยยาเราไปนะครับหรือในบางกรณีคนป่วยอาจจะจริงๆอาจจะแค่รักษาด้วยยาถูกๆก็หายแล้วนะครับแต่เราต้องสั่งยาแพงๆให้ต้องไป consult ตรงนั้นตรงนี้นะครับทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมานี่ก็ถือถือเป็นเรื่องทุจริตอันหนึ่งนะครับหรืออีกอันหนึ่งนะครับอาจจะเป็นอะไร ที่บางครั้งเนี่ยในสังคมไทยเราเนี่ยอาจจะมองเป็นเรื่องปกติธรรมดาแล้ว ค่าอะไรครับเราอยากจะให้ลูกเรา ใครเข้าโรงเรียนดังๆนะครับเรายินดีที่จะจ่ายค่าแปะเจีย นะยอมยอมเสียนะครับแล้วก็ไอ้ที่จ่ายไปเพื่ออะไรล่ะเพื่อที่จะให้ลูกเรามีสิทธิ์นะครับได้เข้าไปนั่งเรียนในโรงเรียนที่เราอยาก จะให้ลูกเราได้ไปเรียนนะครับซึ่งเป็นโรงเรียนดังที่ใครๆเขาก็แย่งกันเราก็ยอมจ่ายนั่นจ่ายนี่ยอมจ่ายตรงนี้ยอมไปบริจาคตรงนั้นนะเพราะว่าเรามีตังค์นี่นะครับเราก็จะให้ลูกเราเรียนนะครับหรือนะครับบางคนนะครับถ้าในวงการมุสลิมด้วยกันนะครับในวงการมุสลิมด้วยกันเนี่ยบางครั้งเนี่ยมีอะไร มีการชิงทุนการศึกษา นะครับไปเรียนต่างประเทศนะครับเราก็ใช้เส้นใช้สายนะครับใช้ connection ที่เรามีนะครับอาจจะไม่ต้องควักตังตรงๆนะครับแต่ใช้ connection ที่เรามีอยู่กับกรรมการที่คุมสอบก็ดีกรรมการพิจารณาทุนทำให้ลูกเราได้สุดท้ายแล้วลูกเราได้จริงแต่เวลาไปเรียนเรียนไม่ได้ นะครับก็ให้เสียทุนเสียโอกาสนะครับไปเรียนได้สองปีก็โดนส่งกลับนะครับเสียโอกาสเด็กคนอื่นที่เขามีความสามารถในความตั้งใจจริงที่จะแสวงหาความรู้และพี่น้อง นะครับมันเป็นเรื่องที่หนักหนามากว่าเรายอมจ่ายใต้โต๊ะจ่ายสินบนเพื่อให้ลูกเราได้ไปเรียนศาสนาแปลกไหม นะครับทั้งๆที่ไปเรียนศาสนาเพื่อที่เพื่อที่จะกลับมาเป็นคนที่ มีความกลัวต่อบาปนะกลัวอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นคนที่จะมาประคับประคองสังคมในอนาคตแต่เรากลับใช้สินบนให้ลูกเราได้ไปเรียนและสุดท้ายแล้วลูกเราได้ความรู้มาอันเนื่องมาจากการจ่ายสินบนของเรานะครับถามว่าลูกเราจะสามารถใช้ นะความรู้ที่ได้เรียนได้ร่ำมานี่นะครับมาสร้างประโยชน์ให้สังคมแค่ไหนพี่น้องครับนะผลของผลเสียของเรื่องการทุจริตนั้นมีมากมายนะครับ ถ้าขจัดทุจริตออกไปได้จากทุกๆวงการสังคมนี้จะเป็นสังคมที่น่าอยู่สังคมนี้จะต้องจะไม่จะไม่ต้องกลัวกันนะครับว่าไม่ต้องกลัวใครมาหักหลังไม่ต้องกลัวว่าจะโดนของเก๊ของปลอมหรือกระทั่งไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาบิดเบือนศาสนาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะทุกคนมีอามานะห์ทุกคนมีความรับผิดชอบและผู้คนนั้นเกรงกลัวต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับสุดท้ายก็อยากจะฝากพี่น้องทุกคนนะครับนะเราอยู่ในสังคมที่เราต่างคนต่างรู้ดีว่ามันก็ไม่ได้ยังไม่ได้ไปถึงจุดนั้นแต่เราควรที่จะตั้งใจหรือวางแผนกันนะครับผู้ปกครองทุกคนนะครับวางแผนว่าเราจะทำอย่างไรให้ลูกหลานของเราที่อยู่ในการปกครองของเราเนี่ยเขาเป็นคนที่โตไปแล้วก็ไม่เอากับการทุจริตต่างๆเหล่านี้นะครับสำหรับวันนี้จากลากันด้วยเวลาเพียงเท่านี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
การที่เราอยู่ร่วมกันในสังคมนะครับเราช่วยกันปฏิเสธและต่อต้านการทุจริตคอร์รัปชันผมเชื่อว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้สังคมนั้นเจริญก้าวหน้านั่นเองและนี่คือทั้งหมดของรายการมุสลิมไทม์ซึ่งพบกับท่านผู้ชมเป็นประจำวันนี้เวลาของเราหมดลงเพียงเท่านี้แล้วนะครับผมสมานงามขนงและทีมงานของเราทุกคนต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ การอยู่ร่วมกันในสังคมทุกวันนี้การใช้ปิยวาจาที่ดีคำพูดที่สุภาพไม่หยาบคายเป็นการสนับสนุนที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กระทำเอาไว้ ท่านอานัสบุตรของมาลิกกล่าวว่า ไม่ปรากฏก่อนหน้านี้เลยว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ใช้ถ้อยคำที่หยาบคายน่ารังเกียจ คำพูดสาปแช่งหรือคำพูดที่ด่าทอผู้อื่น เมื่อท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจะกล่าวตำหนิใครสักคน ท่านจะกล่าวว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาหรือนี่ขอให้หน้าผากของเขาคลุกฝุ่นดินด้วยเถิดซึ่งเป็นการขอดุอาให้เขาเกิดการเชื่อฟังบันทึกโดยบุคอรี